โอ้ยผมชอบตัวนี้มากเลย <laughs> สวัสดีครับผมสาย music ครับ เพิ่งเปลี่ยนสายขึ้น เอ่อ เพิ่งขึ้นสายเสร็จเมื่อกี้นะ ตัวนี้ ผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบให้นะ อ่ะ เอฟ จี หนึ่งหกศูนย์ ป้ายเขียว Japan นะครับผม หนึ่งหกศูนย์ สวย ใครที่ชอบเอกลักษณ์ของสไตล์กีตาร์เขาเรียกว่าคุณปู่ <laughs> กีตาร์ยามาฮ่าเก่าๆนะครับผม พวกรุ่นตระกูลป้ายเหลี่ยม มันจะมีพวกป้ายเหลี่ยม มันจะมีพวกเอ่อป้ายแดง ป้ายดำ ป้ายเขียวนะครับผม อ่ะ ตัวนี้สภาพดีนะ สวยเลย แล้วก็เนี่ยผมชอบกีตาร์ยามาฮ่าผมชอบเนื้อเสียงแบบนี้ มันแล้วแต่คนชอบแต่ละคนชอบเสียงดุดัน ก็จะเป็นพวกป้ายส้มอะไรก็ว่ากันไป ถ้าใครที่ชอบย่านเสียงนุ่มๆหน่อย ก็ป้ายเขียว เดี๋ยวฟังเสียงก่อนอีกรอบนึง <laughs> ว้าวแจ๋วโอ้เสียงโน้ตชัดมากเลย แจ๋ว คุ้ม ตัวเนี้ยคุ้มมาก สภาพนางฟ้าเลยตัวนี้กีตาร์วินเทจผมแจ้งไว้ก่อนนะ สภาพมีผลกับราคานะครับผมไม่ใช่ว่ากีตาร์ รุ่นนี้ต้องราคานี้ราคานี้ไม่ใช่นะครับผมมีผลกับราคาสภาพนี้สำคัญที่สุดเลยบางบางท่าน เขาซื้อไปเก็บ ยิ่งสภาพดีๆสวยๆอ่ะ เขาน่าเก็บมากพวกนี้สภาพกีตาร์กีตาร์มันก็ราคามันขึ้นอยู่กับสภาพด้วย ตัวนี้หนึ่งหกศูนย์สภาพนางฟ้าเลยผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับผมโลโก้จะเป็นแบบนี้นะครับผมหัวจะเป็นแบบนี้ลูกบิดเดิมๆ ผมไล่ดูก่อนว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนไหมตรงขอบไม่มีเลยตัวนี้สภาพสวยเลยคอจะเป็น ไม้มะฮอกเนื้อแข็งข้างหลังจะเป็นมะฮอกกานีนะครับผมเต็มที่ก็จะพวกขนแมวเล็กๆน้อยๆแต่ตัวนี้แทบจะไม่มีขนแมวเลย อ่ะแบบเนี้ยเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆนะครับผมอุ้ยลายไม้สวยมาก สวยเลยตัวนี้สวยนะครับผมผมแจ้งไว้ก่อนเลย อ่าตัวนี้บางตัวผมเคยขายไป สามพัน กว่าบาทก็มีแต่นั้นสภาพเยินนะครับผม ผมให้สำหรับคนที่ชอบเก็บสะสมนะ ข้างหน้าสวยเลยนางฟ้าเลยนะครับผมสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบ สายเบอร์สิบนะครับอ่า ไอเป็นสายที่ราคาไม่สูงมากใครอยากจะได้เป็นสายดีๆก็ให้ทางร้านเปลี่ยนให้หรือจะไปหาซื้อเปลี่ยนเองก็ได้แนะนำให้ใช้พวกแดดมาตินหรือว่าจะเป็นพวกอิเล็กเซอร์ก็ได้แล้วแต่งบประมาณของลูกค้านะครับผมสายยิ่งแพงเสียงยิ่งดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของสายนั้นๆด้วยนะครับผมโอเค touching ไม่สูงมากไม่ต่ำมากจนเกินไปใครที่กำลังมองหากีตาร์วินเทจ touching หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด ปล่อยผ่านได้เลยนะครับผม <laughs> ผมเจอคนแก่บางท่านโอ้ปวดหัวไม่เอาเลย โอเค touching ดี touching ดีผมไม่เอาตัววัดขึ้นมาน่าจะประมาณ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด การเล่นกีตาร์วินเทจผมบอกให้นะ touching อย่าให้มันต่ำมากจนเกินไปนะครับผมเวลาต่ำมากก็บางคนเล่นต่ำมากเลยแล้วก็เล่นหนักด้วยแล้วก็เล่นชอบเกี่ยวสายอะไรพวกนี้คือ บัสก็ต้องเอาไปแก้อีกคือ touching อ่ะแต่งให้อยู่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดเจ็ด กำลังดีนะครับผมผมบอกไว้ก่อนหางเสียง sustain มันจะไม่หาย ถ้าต่ำมากเสียงมันจะทึบ โอ้เสียงดีมากเลยเนี่ย ตัวนี้อยู่ไม่นานนะแจ้งไว้ก่อน สี่พันแปดร้อยห้าสิบ อ่าค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านของลูกค้าได้เลยผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำใครไม่กล้าโอนไม่กล้าวางมัดจำปล่อยผ่านได้เลยนะครับผม อ่าถ้าเจอในเพจในกลุ่มทักแชทส่วนตัวได้เลย ถ้าเจอใน YouTube add ไลน์เข้ามาได้เลย เบอร์บัญชีผมชื่อชำนาญพงษ์วันแค่เบอร์เดียวนะครับผม อันนี้แจ้งไว้ก่อน ผมไม่มีการทักไปหาลูกค้าก่อน ไม่มีการทักไปเสนอลูกค้าลดราคาให้ลูกค้าไม่มีนะครับ ร้านสหายดนตรี music ไม่เคยทักหาลูกค้าตั้งแต่เคยขายตั้งแต่ขายของมานะครับผม ถ้าไม่ใช่ลูกค้าประจำที่เคยซื้อของเป็น สี่สิบห้าสิบ ตัวกับผมนะครับผม โอเค อ่า สนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ ระวังมิจฉาชีพด้วยนะซื้อของพวกนี้ตามที่ผมแจ้งไป เพราะว่า ผมไม่เคยทักหาลูกค้าก่อนนะครับผม โอเค ฝากด้วยครับป้ายเขียว Japan สวยๆตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย เดี๋ยวลงให้นะครับผม ผมไล่ดูตำหนิแล้วนะ น่าจะไม่มีไม่มีตำหนิเลย ลูกค้าก็ดูตามคลิปที่ผมให้ดูผ่านไปเมื่อกี้ด้วย อาจจะมีแค่นิดหน่อยตรงนี้นะครับผม ย้ำนะตัวนี้สภาพนางฟ้าเลย หนึ่งหกศูนย์ กีตาร์เก่าๆอ่ะส่วนใหญ่สภาพแบบนี้ไม่ค่อยมีมานะครับผม โอเค ฝากด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ